ครับสวัสดีครับ
ครับอยากจะให้ท่านอธิการบดีได้เล่าให้ฟังที่มาของโครงการนี้ครับ
โครงการเราคือโครงการไอทีพี่มอช่วยน้องเรียนออนไลน์ครับ
ครับ
วัตถุประสงค์อันนี้เนี่ยเป็นการมุ่งไปที่นักเรียนนะครับนักเรียนระดับ การศึกษาระดับพื้นฐานเลยนะครับเพราะว่า มหาวิทยาลัยเองสงขลานครินทร์เราก็ดูแลภาคใต้อย่างที่ทราบกันแล้วก็มีโครงการหลายโครงการนะครับที่ร่วมกับทางกองทุนเสมอภาคทางการศึกษาแล้วก็โครงการบ้านวิทยาศาสตร์น้อยนะใน พระบรมราชูปถัมภ์ของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้าสมเด็จพระเทพรัตน์ที่พวกเราเคารพนับถือนะครับ ท่านก็ มีโครงการดูแลโรงเรียนที่ เรียกว่า อยู่ในถิ่นกันดารโรงเรียน
ครับ
ตำรวจตระเวนชายแดนหรือโรงเรียนที่อยู่ในพื้นที่ห่างไกล
ครับ
ทีนี้ในช่วงที่เกิดวิกฤตโควิดระบาดที่เราทราบกันดีเนี่ยโรงเรียนก็ต้องต้องจัดการเรียนการสอนออนไลน์ปัญหาก็คือว่ามันมีความเหลื่อมล้ำความแตกต่างทางฐานะกันมากนะครับรวมมันประมาณเกือบร้อยโรงเรียนนะครับก็เห็นสภาพนี้แล้วก็รู้สึกว่า
ครับ
ถ้าสถานการณ์ยังทิ้งช่วงอย่างนี้ต่อไปเด็กจะทิ้งโรงเรียน
ครับ
จะทิ้งการเรียนแล้ว
ครับ
ปัญหาตามมาต่อไปเนี่ยเด็กพวกนี้จะขาดช่วงเรียกว่าเป็นบาดแผลทางการศึกษาเลยแหละ
ครับ ครับ
นะครับคุณภาพโอกาสต่างๆก็จะด้อยลงท่านอาจารย์ทั้งสองท่านท่านอาจารย์พรท่านอาจารย์ไพโรจน์ก็นำมาคุยกันมีท่านรองสุพจน์มีผมมีกรรมการท่านผู้ใหญ่มีพี่ประพันธ์บุญเกียรตินะครับ
ครับครับ
ประธานของมูลที่ร่วมพัฒนาภาคใต้นี่ก็เป็นท่านหนึ่งที่ที่มาช่วย กำลังสำคัญตอนแรกก็จะอยู่ที่คณะวิศวกรรมศาสตร์มอเรานะครับทางสมาคม
ครับ ศิษย์เก่า
ศิษย์เก่าของวิศวะพี่ปีชาแก้วขาวเนี่ยก็ถือเป็นกำลังสำคัญนะครับก็ก็ช่วยกันระดม ดูว่าเรามีศิษย์เก่าอยู่เยอะประมาณ สองแสน คนนะทั่วประเทศและส่วนใหญ่ก็อยู่ในพื้นที่ภาคใต้ด้วยเฟสแรกก็กำหนดไว้ตั้งแต่ สิบสอง สิงหาถึง สิบห้า กันยา
ครับ
นะครับทางเฟสแรกเนี่ยทางสมาคมศิษย์เก่าของคณะวิศวะเนี่ยรับไปไประดมก็ได้เงินมาจำนวนหนึ่งแล้วก็ซื้อแท็บเล็ตมาได้ห้าสิบกว่าเครื่องนะครับแล้วก็ปรากฏว่าก็เป็นโครงการที่ได้รับความสนใจมากเพราะทุกคนก็ตระหนักถึงความสำคัญอย่างที่ผมเรียน
ครับ ครับ
ว่าลูกหลานของเราในภาคใต้นั้นมีส่วนหนึ่งที่ อยู่ในภาวะที่ต้องดูแลจริงๆหลังจากระดมไปได้หนึ่งเดือนเราก็เห็นว่าเออพอไปได้โครงการนี้พี่น้องประชาชนทั่วไปรวมถึงศิษย์เก่าของเราก็ให้การสนับสนุนก็เลยขยายเฟสที่สองตั้งแต่สิบห้ากันยาจนกระทั่งถึงสิ้นปีนี้อันนี้ก็อยากเชิญชวนทุกท่านนะครับว่าเป็นปณิธานของเราสงขลานครินทร์จริงๆที่จะทำประโยชน์เพื่อสังคมเพื่อเพื่อนมนุษย์นะครับในโอกาสที่ ภาวะวิกฤตต่างๆก็ทราบดีครับว่าตอนนี้ หลายท่านก็ถูกกระทบทางเศรษฐกิจแต่ว่าท่านที่พอมีกำลังนะครับก็อยากให้นึกถึงลูกหลานภาคใต้ของเราที่อยู่ในพื้นที่กันดารคนที่อยู่ใน สถานการณ์ที่เรียกว่า ลำบากจริงๆนะเรื่องการเรียนออนไลน์อยากเชิญชวนจริงๆครับโครงการนี้นะครับช่วยกันดูแลสังคมนะครับช่วยกันดูแลลูกหลานเราให้มีโอกาสที่ดีได้รับการศึกษาเท่าเทียมกันกับคนที่เขามีความพร้อมนะครับผมเชื่อว่าจะเป็นบุญกุศลท่านที่ทำต่อประเทศทำต่อเยาวชนของเราให้ได้รับผลดีนะครับแล้วก็ขอขอบคุณล่วงหน้าอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ครับขอบคุณครับ
ครับ